สวัสดีนะครับ วันนี้ก็วันที่ เก้า แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยต่อเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วครับ วันสุดท้ายนะครับของการแข่งขันนะครับ ก็วันนี้เราก็จะไปเล่น Ultimate Open นะครับ ในแมตช์รอบเอ่อเขาเรียกว่า Play Off นะครับ ขึ้นไป ถ้าวันนี้เราชนะ สอง แมตช์ต่อกันนะครับ เราก็จะมีโอกาสที่จะเข้าไปชิงในอันดับที่ ห้า ถึงที่ แปด นะครับ เออเราเข้าไปได้ชนะ สอง แมตช์นี่ถือว่า เราประสบความสำเร็จนะครับ ก็หวังว่า เราจะทำได้นะครับ แมตช์แรกก็เอ่อเราเป็นที่ สาม ของสายนะครับ เราไปเจอที่ สี่ ของอีกสายหนึ่งนะครับ ถ้าชนะเข้าไปก็ไปเจอกับมอทักษิณนะครับ เอ่อ หลังจากนั้นก็จะเป็น เจอกับมสวนะครับ ถ้าเราผ่านมสวไปเราก็จะเป็นที่ห้าถึงที่แปดถ้าเราไม่ผ่านมสวเราจะไปชิงที่เก้าถึงที่สิบสองนะครับ ฉะนั้นเป้าหมายของเราคือเลขตัวเดียวครับ วันนี้ก็ให้เด็กๆเตรียม รับเรื่องโซนเข้าไปนะครับ ไม่ใช่ว่า โซนใน ในสนามนะครับ แบ่งเป็นบล็อกบล็อกบล็อกชื่ออะไรนะครับ เพราะเราจะทำเกมที่คิดว่าเอามาปรับใช้ ตามแนวคิดของที่ผมคิดไว้นะครับ ก็หวังว่าเด็กๆจะทำสำเร็จกันนะครับ เราจะขึ้นไปทีละบล็อกทีละบล็อกทีละบล็อกนะครับ แล้วก็จะกำหนดบล็อกที่ขึ้นนะครับ ว่าควรจะขึ้นบล็อกไหนนะครับ หวังว่า จะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้เด็กๆจินตนาการและก็สร้างเกม ลุกได้ตามสไตล์ของตัวเองได้อย่างชัดเจนขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอรถตู้กันครับ มาถึงสนามแล้วนะครับ เป็นไงครับแนนวันนี้จะวิ่งเอาคะแนนกี่
วันนี้ใส่สุดค่ะ
ใส่สุดเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า
มีแรง ไม่แรง
เพราะว่าจะเล่นให้มันสุดตัววันสุดท้ายแล้ว แล้วก็จะไปรักษาค่ะ
จะได้ไปเอ็มซี
จะไปรักษาต่อ
ไปรักษาติดใจการทำงานของ เอ็ม ซี เอ้ยไม่ใช่การทำงานของกายภาพใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขาทำงานดีค่ะ
โอ้โหรักษาดีมาก
รักษาดีด้วย ต้องไปใช้บริการบ่อยๆวันสุดท้ายแล้วด้วย
โอ้โหไม่งั้นเราต้องเดินทางไปถึงหนองคายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออจริงๆเฮ้ย แล้วเอาให้คุ้มใช่ไหม ขึ้นมาตรงนี้ก็ได้มั้งที่เดิมเรา ตรงมุมนี้ ดูโอ้โหนี่ครับผู้หญิง <laughs> เชื่อไหมครับสำหรับแนเอ้ยสำหรับไมค์เนี่ยใครชนก็ไม่ล้มเลยครับสถิติไมค์เนี่ยอันดับหนึ่งเลยตอนนี้ <laughs> ไม่มีใครชนไมค์ล้มนะ
ใครชนคนนั้นเจ็บอ่ะ
หนูยืนเฉยๆหนูก็ไม่
สุดยอดแล้ว
ทำไมทำไมวิ่งออกมาหน้าตา
เอาเอา ไม่พอใจเลยเนี่ย
ไม่ใช่
เออ
ไม่ดีเปล่าระวังโดนชนนะ
เออเออเออ เอาแบมเตรียมลงดิแบมเอาเปรียบเพื่อนนะเนี่ยรองเท้าเนี่ยดูดิ
นี่พกไว้ พกไว้เฉย
ค่ะตรงนี้ก็ได้
อ่ะ ก็เดี๋ยว ว่ากันทีครับ วันนี้น่าจะชนะสักสองแมตช์นะครับ
ถ้าถ้าแพ้แมตช์แรกก็ยังมีสิทธิ์ต่อใช่ไหมคะ
แพ้แมตช์แรกก็เราไปโอเควอร์มมันนะครับ อันนี้ก็ ทำบล็อกไว้นะครับ ทำบล็อกไว้ครับ ก็หวังว่าเด็กๆก็จะ เข้าใจการขึ้น ไปทีละจุดสองจุดนะครับเออทีละโซนสองโซนนะครับ ก็คาดว่าจะช่วยให้ เกมเรา ชัดเจนขึ้น โอเค เป็นไง
ครับวันนี้ก็ยังเจ็บท้องแมตช์ใหญ่เหมือนเดิมครับ <laughs> ก็ยังเข้าห้องน้ำบ่อยเหมือนเดิมครับ
ถ้าถ้าแพ้เราเป็นที่เท่าไหร่นะครับ
ถ้าแพ้แล้วเราจะตกไปอยู่ในแรงที่
สิบสามเลยครับ
จะอะ
เดี๋ยว บวยเลยครับ
โอ้ ไม่แพ้ครับวันนี้
เอาละครับแมตช์แรกของวันสุดท้ายในการแข่งมิเอ่อ Ultimate Frisbee Open นะครับ ก็ เป็นแมตช์แรกของเรานะครับแมตช์นี้ถ้าเราแพ้เราจะเป็นที่สุดท้ายของการแข่งขันนะครับแต่คิดว่าเด็กๆน่าจะไม่ยอมเตรียมแผนมาดีครับเราแบ่งโซนมาแล้วเราแบ่งบล็อก ในการขึ้นเกมมาแล้วนะครับก็เป็นการ ใช้ครั้งแรกในเกมนี้นะครับที่ผมดีไซน์มามาไว้นะครับคิดว่าก็น่าจะมีหลายทีมที่ใช้วิธีนี้แต่ผมก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าผมก็ทดลองดูว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับอ่า เราบุกก่อนนะครับ แม่น่าใช้ A เนาะ <laughs> อ่าไปลุย อ่านี่มขกำลังนะครับนำอยู่สี่สามนะครับ อ่าโอเคครับ อ่า reset ดีๆตั้งจานดีๆ give and go ไปเรื่อยๆเนี่ยมีเก่งมาช่วยแล้ว ฮะ อ่านะครับแมตช์สุดท้ายของเรานะครับก็ แรงเราหมดนะครับเราก็เลยแพ้ไปนะครับ อ่าไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้วไม่เป็นไรดีมากแล้วได้ขนาดนี้มาถึงหกวันเนี่ย อ่าดีแล้วนะครับก็จริงๆ unforced error เกิดกับเราประมาณสี่ลูกนะครับแล้วก็ได้เขาได้แต้มไปก็ธรรมดาแล้ว หกวันแล้ว เป็นเรื่องปกติ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าเดี๋ยวไป circle กันขอบคุณมากขอบคุณมาก ตั้งแถวโอ้เจ็บอ่ะลูก
ทั้งหมดเตรียม
เยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก
ทั้งหมดเตรียมทำความเคารพ
ขอบคุณครับเพื่อนๆมาหกวัน ก็ เยี่ยมมากครับ โอเคก็ตามสภาพครับถือว่า ทำแต้มได้พอสมควรเลย อ่ะไม่เป็นไรดีแล้วเป็นไง ความรู้สึก
เนี่ย นี่
หมดแรง
หมดแรงแล้วก็เสียดายเสียดาย
เออเสียดายเสียดายไม่เป็นไรหรอกเราเต็มที่แล้วเราเต็มที่แล้ว ที่มัน error มันเกิดจากความล้านั่นแหละมันไม่แล้วเขาจังหวะลมดีด้วยสามลูก
โอ้
ลม
ยไม่เอาไม่มันยืน
<laughs> ดวงอยู่ที่เขา
ผมปิดถูกทางแต่ลมแม่งไปอ่ะ ลมมันตีเข้ามาอย่างเงี้ย นี่ครับโค้ชบอกแล้วเมื่อเช้าตากระจกข้างขวา
เก่ง <laughs> เขาโชคดีสาม point อ่าแต่ที่เรา error ก็เป็น error มาตรฐานของเรานั่นแหละไม่ได้มี
มาตรฐานเอ้ยมาตรฐานนะ
ไม่ได้ ไม่ได้มี error เอ่อ error พิเศษอะไรเป็น error ปกติเออ
เออมาตรฐาน
error ปกติ ก็โอเคแหละประมาณนี้แหละหลังจากแมตช์แข่งเสร็จแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรทำ เราเดินทางไป เอ่อตรงกลางไปดูหาลูกไก่หน่อยนะฮะ ที่ระลึกแล้วก็ไปนวดนิดนึง จองเวลาไว้แล้วครับก็ระหว่างทาง นั่งรถรอบๆมกกพอะไรวะมกกพศ
If you wanna say then say
บรรยากาศโดยรอบครับ
Around for see her first.
นี่ก็เป็นสนามเปตองนะครับ ที่เปตองนี้แข่งกันยาวเลยครับ พอๆกับที่เราแข่งการล่อนเลยนะครับ ก็เสียดายนิดหน่อยนะครับเด็กๆก็ล้ากันแล้วแหละนะครับตามสภาพ เดี๋ยวรอดูว่า วันนี้เราก็มาดูเกมชิงชนะเลิศด้วยนะครับ ดูวิธีแก้เกมของอาจารย์อานนท์กันนะครับศึกษาไว้แล้วก็เราไปปรับใช้กันครับอ่ะระหว่างทาง ลมเย็นสบายมากครับ ถ้าต้นไม้ขึ้นเต็มๆเมื่อไหร่นี้น่าจะร่มรื่นน่าดูครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่แถวๆร้านนวดนะครับครับก็ หลังจากที่มานวดก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับก็ที่นี่เลยครับ ตามชื่อด้านล่างนี่เลยครับ นวดไทย อะไรนะนวดไทยรีด ลงน้ำมันด้วยนะครับ ก็แนะนำครับ เบอร์นี้ นะครับ ก็อยู่แถวตรงหอพักนะ หอพักนักศึกษาเมืองนาชาตินะครับ ก็ลอง แวะมาใช้บริการครับ ผ่อนคลายได้เยอะเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราจะ ไปหาอะไรทานแล้วก็ จะไป ดูแมตช์นะครับว่าจะรอดูแมตช์ชิงเลยนะครับ ก็หวังว่า แมตช์ชิงน่าจะตื่นเต้นน่าดูนะครับ โอเคครับ ไปกันต่อครับ ครับผมก็เดิน <coughs> จากกินข้าวเที่ยงไม่เที่ยงหรอกเนาะก็เลยเที่ยงมาแล้วนะครับ ก็ เราก็จะเดินทางไปที่สนามแข่งขันนะครับ นวดเสร็จ <laughs> นวดเสร็จกินข้าว แล้วก็เดินไปขึ้นรถ รถรอบมหาลัยนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ดูค่อนข้างจะเงียบเหงาแล้วนะครับเพราะว่า นักศึกษาแล้วก็นักกีฬานิสิตนักศึกษา ก็มาทั่วประเทศนะครับก็เริ่มกลับทยอยกลับแล้วการแข่งขันก็จบไปที่รายการสองรายการนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่เก้านะครับที่เราอยู่ที่ที่ที่นี่นะครับพรุ่งนี้วันที่สิบก็เป็นวันเดินทางนะครับ ก็ วันที่เก้านี่ก็ค่อนข้างจะ จบเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่า ทีมเราไปต่อไม่ได้นะครับ ด้วยความล้าด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นประสบการณ์ให้เด็กๆไปนะครับให้เด็กๆไปเตรียมทีมกันเองนะครับ ปีต่อไปก็จะได้ มี วิธีการที่ที่ดีขึ้นจากปีนี้นะครับ เตรียมมาแค่ไหนก็ได้แค่นั้นแหละครับตามหลักตามง่ายๆนะครับ นี่บรรยากาศก็ โรงเรียนพระพิรุณนะครับ ก็เป็นโรงเรียน ประจำ สถาบันนะครับ ก็มี เอ่อเขาเรียกว่ามหาลัยที่นี่ก็ค่อนข้างจะกว้างได้ยินว่าเนื้อที่รวมๆว่าเจ็ดแปดพันไร่นะครับ ก็มากกว่ามขเท่าตัวเลยนะครับ เราก็ เตรียมได้มีโอกาสได้มาเห็นนะครับ ก็ ส่วนตัวผมว่าอาทิตย์ถัดไปวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด สิบห้าถึงหก เจ็ด สิบแปดนะครับก็จะมาแข่งกีฬาซอฟต์บอลชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับก็ติดเข้ามานะครับก็ไม่ได้มีฝีมือ พอที่จะเป็น ตัวจริงหรืออะไรหรอกครับแต่ก็มา มาเขาเรียกอะไรดีมาหาประสบการณ์ครับ เวลาเจอเกมจริงสถานการณ์จริงเป็นยังไงจะแก้ปัญหาได้ไหม นะครับ บรรยากาศที่โรงเรียน พระพิรุณนะครับเดี๋ยวผมให้ ดูบรรยากาศนิดหนึ่ง นะครับ บรรยากาศโดยรอบ พระพิรุณนะครับ เออเราทำไอ้นี่นั่นไว้นะครับก็เลยอาจจะมอง เห็นได้ไม่นาน ก็เดี๋ยวรอ รถกันครับ ว่ารถจะมา ผ่านเราตอนไหนนะครับ นวดไปแล้วยังได้เดินไกลนะ <laughs> ไม่รู้จะนวดไปทำไมเนาะ โอเคครับเดี๋ยวรอรถกันครับ ครับผมตอนนี้ก็มาถึงแมตช์ ชิงชนะเลิศของ โอเพ่นนะครับ ก็เป็นทีมกาญจนบุรีเจอกับมหาวิทยาลัย กีฬาแห่งชาตินะครับมกชนะครับก็สมศักดิ์ศรีครับคู่นี้แมตช์นี้นะครับ ก็มันจริงๆครับ ครับสกอร์เตรียมขึ้นมาแล้วครับว่าตอนนี้ ตามนี้เลยครับ ก็ดูเกมไว้ครับแล้วก็ศึกษาเกมไว้แล้วก็ เอามาปรับใช้กันครับเดี๋ยวรอดูว่า จะออกหน้าไหนนะครับ <laughs> ก็เป็นการดูเกมนะครับโอ้โหเมื่อกี้ถ่ายไว้นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวรอเจ้าต้นนะครับ handler เกษตรมาแถวนี้เดี๋ยวจะถ่ายจัดคลิปไว้ สวยๆให้ชมกันครับ นี่ก็ทีม กาญจนบุรีนะครับ นำไป สองศูนย์ แล้วครับ ตีให้ตายตีให้ตายนะครับบอกไว้แล้ว มีความเป็นผู้นำแล้วก็ handler ที่ดีนะครับอย่างนี้แหละครับ มีผลต่อทีมมาก
รับเข้ามาครับ ครับ
แล้วการพูนะครับพลังงานในการที่จะวิ่งเข้า เป็นทีมบุกนะครับ ดูครับ
โอ้โหฟูออกสนามนะครับ ทางพิโยทางมกชก็ขอคอปีครับ
เดซเซตครับ คอบริกมาร์ก อ่าล่อนออกไปนอกสนามคอบริกมาร์กนะครับ
โยนเข้ามาครับให้คัตเตอร์ที่นี่ จางอยู่ที่ริมเส้นนะครับ แล้วอยู่ที่ แล้วยิงเข้ามาวันนี้ ต้องวัดกันแล้วครับกระโดดวัดกันแล้ว
ลม contact ไหม
โอ้
ไม่เรียกนะครับ สปิริตมากครับ อ่าต่อมาเป็นกาญจนบุรีได้บุกนะครับ
defense by พี่บอลนะครับ
อ่าวิ่งเป็น falling หรือเปล่านะครับดูนะครับ วิ่งเป็นน้ำตกไหมวิ่งทีละคนนะครับคัดเอาเข้าไปทีละคนตามลำดับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ อ่าลองดูนะครับ handler สองคนนี้ไว้ใจได้อย่างสุดๆเลยครับ
เกมบุกของกาญจนบุรีนะครับ
อยู่ห่างกันแค่ไหนก็ ต่อจานกันได้อ่าเป็น falling lane นะครับไปตกน้ำตกมาทีละคน จางๆขึ้นมาเรื่อยๆอ้าวโอเคครับ
อยู่ที่ริมเส้นนะครับ อยู่ที่ริมเส้นของ พยายามครับ
ต้นนะครับมาแล้วนะครับ
ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
เจ้าต้นนะครับ handler มือหนึ่งของ มาแล้วไต่ต่อ
ต่อเพลงขึ้นมาครับมาที่เบอร์ยี่สิบสี่
โอ้ช่วยกันดีมากทางแคบนี่
นะครับ พยายามครับพยายามที่จะ
ช่วยกันได้ดีมากเลยครับ
เจาะเข้าไปครับแต่ถ้าไม่ได้ก็พยายามที่ต้องสวิงเข้ามาครับ
รู้แล้ว
ครับจ่ายไปที่พี่บอลนะครับ
อ่า reset กันได้ดีครับ ช่วยกันได้ดีมาก
ครับ
วิ่งเข้าหนึ่งโอ้ไปแล้ว
ไปแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ
ยังครับยังอ่ะ
ยังไม่เข้าทีนะครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับต้น
เป็นสกอร์เรียบร้อยนะครับ ด้วยสกอร์
สุดยอดมากครับสุดยอดมาก
สี่ต่อศูนย์นะครับ
นี่ครับ โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยครับ handler ขั้นเทพจริงครับอันนี้อาจารย์นะครับ ผู้ดูแลทีมกาญจนบุรีนะครับ สร้างสรรค์เกมได้สุดยอดมากครับแล้วก็มีมือดี handler ขั้นเทพที่อยู่ในทีมนี่เยอะแยะมากมายเลยครับ น่าสนใจครับ ว่า รูปแบบที่ ที่ถูกต้องคืออะไรนะครับ ก็เกมชิงชนะเลิศโอเพนจบไปแล้วนะครับก็เป็น กาญจนบุรีนะครับชนะไปน่าจะ เก้าหนึ่ง ใช่ไหม อ่า เก้าหนึ่ง นะครับ ก็มกช ก็จริงผิดพลาดด้วยตัวเองนะครับเป็นการ turn ที่เสีย turn ด้วยตัวเองซะมากกว่านะครับก็อาจจะล้ามาจากเกมเกมก่อนหน้านี้ด้วยเพราะเกมก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นว่าตึงกันมากเลยนะครับ ก็แสดงความยินดีกับกาญจนบุรีด้วยนะครับได้ทั้ง เกือบทุกประเภทเลยครับยกเว้นกัดอันเดียวเองนะครับอา disc golf ด้วยนะครับ disc golf ซึ่งกาญจนบุรีก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้นั่นอยู่แล้วนะฮะ แต่ก็เป็นเต็งหนึ่งในเรื่อง Ultimate อยู่แล้วนะครับไม่มีทีมไหนจะไปล้มง่ายๆนะครับ มองไปอีกสักสามปีห้าปีนี่ยังหายากเลยครับ เอ่อก็ส่วนตัวผมก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่คิดไว้ก็ตรงตามที่ ได้ได้ได้เข้าใจมานะครับ ก็ลุยกันต่อครับ ก็วันสุดท้ายของการแข่งขัน จาร่อนทั้งหมดนะครับก็ได้จบลงแล้วนะครับมขเราก็ สิ่งที่เราได้นะครับคือ เรื่องของความผูกพันระหว่างทีมนะครับก็จริงๆเราก็ได้รู้จักกับหลายๆทีมนะครับโดยเฉพาะมกชนะเด็กๆก็ไปแลกเสื้อกันมหา มสวประสานมิตรนะครับก็ไปแลกเสื้อกันแลกกันหลายทีมเลยครับมีหลายทีมเชียงใหม่ด้วยมีหลายๆทีมเลยนะครับก็ มีความสุขสนุกกันแล้วก็ เอ่อดูแลกันไปครับ ก็หวังว่าปีหน้าเราจะได้เจอกันอีกนะครับ วันนี้ก็วันที่ เก้า นะครับพรุ่งนี้เราเตรียมเดินเดินทางกลับที่ขอนแก่นนะครับกลับสู่โลกปกติปกติของเรานะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ เจอตามใหม่ <laughs> เจอตามกันใหม่ใน vlog หน้านะครับ ว่าจะเป็นที่ไหนอะไรอย่างไร ตามกันดูครับ สวัสดีครับ